มะเส็งเขาจะมี character แบบไหน
อ่า
อืม
ก็ต้องบอกเลยว่าอย่างไฟหยางเยอะๆเนี่ยนะจะเป็นคนที่ชอบส่องสว่างใช่ไหมความเป็นไฟอ่ะมันก็เลยทำให้คนที่เป็นมะเส็งมักจะฉลาดมีความคิดสร้างสรรค์นะแล้วก็มะเส็งเนี่ยเขาเป็นงูใช่ไหมอ่างูเนี่ยภายนอกมันจะดูสงบนิ่งเหมือนอยู่เฉยๆงูมันไม่ค่อยขยับเขยื้อนเยอะใช่ไหมแต่ว่าภายในของเขาอ่ะเป็นคนที่ตื่นตัวนะอืมตื่นตัวตลอดเวลาคอยแบบสอดส่อง
อืม อืม
ก็คือเขาอ่ะจะเป็นคนที่ค่อนข้างขี้สงสัยอืมงูนะแล้วก็ชอบสืบเสาะหาข้อมูลต่างๆ
อืม
แล้วก็เป็นคนที่มีเซนส์ดีเซนส์สัมผัสดีมากๆ แล้วก็เป็นคนที่รู้เยอะ คือพอเขาแบบสืบเสาะแสวงหาข้อมูลเยอะๆใช่ป่ะเขาก็เลยรู้เยอะ
เออ
แล้วพอเขารู้เยอะมากๆเขาก็เลยขี้ระแวง อ่า
อ๋อเขาก็คือ keyword นั้นคือเขาขี้ระแวงด้วย
ใช่ขี้ระแวงมาก แล้วก็เป็นคนที่ไว้ใจคนยากอืมก็คือเขารู้เยอะอะฉลาดไปหมดไอ้นู่นก็รู้ไอ้นี่รู้ไอ้นี่จะมาไม้นี้นี่จะมาไม้นี้โอ้โหรู้หมดเลยค่ะก็เลยกลัวด้วยกลัวไปหมดเลย